The Moment วันนี้นำเสนอเรื่อง โรงงานทุนจีนไม่สนคำสั่งห้าม ทต.บ่อกวางทองยังสร้างต่อ ชาวบ้านหวั่นมลพิษรอบพื้นที่ ตม.ลุยจับต่างด้าวทำงานในพื้นที่ทุนจีน 100 ไร่ ในพื้นที่หมู่ 4 ตำบลบ่อกวางทอง ชาวบ้านยืนยันโรงงานยังทำงานเหมือนเดิม แม้จะมีคำสั่งห้ามของตท.บ่อกวางทอง ชาวบ้านตำบลหนองบอนแดง อำเภอบ้านบึง ตำบลหนองขยาด อำเภอพนัสนิคม เริ่มออกมาคัดค้านสร้างโรงงานชุบโลหะ นายดำรงเดชพรงาม แกนนำชาวบ้าน หมู่ 4 ตำบลบ่อกวางทอง อำเภอบ่อทอง จังหวัดชลบุรี เปิดเผยความคืบหน้ากรณีที่นายทุนจีนเข้ามาก่อสร้างโรงงานขนาดใหญ่ในพื้นที่ หมู่ 4 ตำบลบ่อกวางทอง พื้นที่ประมาณ 100 ไร่ โดยไม่ผ่านการประชาพิจารณ์ ทำให้ชาวบ้านออกมาต่อต้านอย่างหนัก เพราะเกรงว่าจะเกิดปัญหาทางด้านมลภาวะ และมลพิษในพื้นที่รอบๆโรงงาน ขณะนี้ยังมีคนงานทำงานในพื้นที่โรงงานดังกล่าวทุกวัน โดยไม่เกรงคำสั่งห้ามดำเนินการก่อสร้างใดๆ ของเทศบาลตำบลบ่อกวางทอง ซึ่งในเรื่องนี้อยากให้ทางเทศบาลตำบลบ่อกวางทองดำเนินการอย่างจริงจัง จนกว่าจะได้มีการประชาพิจารณ์จากชาวบ้านในพื้นที่รอบๆโรงงานเสียก่อน นายดำรงเดชกล่าวว่า นอกจากนี้ยังมีตำรวจตรวจคนเข้าเมืองได้ลงพื้นที่ และสามารถจับกุมแรงงานต่างด้าวได้ประมาณ 10 คน ในพื้นที่โรงงานของทุนจีนดังกล่าว ที่กำลังทำงานก่อสร้างอีกด้วย คาดว่าจะมีแรงงานที่เข้าเมืองผิดกฎหมาย แต่ยังมีแรงงานต่างด้าวจำนวนมากกว่า 40 คน หลบหนีเข้าไปซุกตัวในป่าข้างโรงงาน จึงอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งอำเภอบ่อทอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทำงานกันอย่างจริงจัง เนื่องจากมีโรงงานผุดขึ้นมากมายในพื้นที่อำเภอบ่อทอง เกรงว่าจะเกิดผลกระทบกับประชาชนอย่างมาก ที่สำคัญพื้นที่ส่วนใหญ่ในอำเภอบ่อทอง ยังเป็นพื้นที่เกษตรกรรมอีกด้วย ทางด้านองค์การบริหารส่วนตำบลหนองบอนแดง อำเภอบ้านบึง จังหวัดชลบุรี ได้มีชาวบ้านในพื้นที่หมู่ 3 หมู่ 6 ตำบลหนองบอนแดง และหมู่ 3 ตำบลหนองขยาด อำเภอพนัสนิคม ได้รวมตัวกันถือป้ายประท้วงไม่เอาโรงงานอุตสาหกรรมหลอมโลหะด้วยเตาไฟฟ้า พร้อมทั้งเข้าพบนายภูมิสิทธิ์ วิถีธรรม นายกอบต.หนองบอนแดง เพื่อคัดค้านการขออนุญาตก่อสร้างโรงงานดังกล่าว สืบเนื่องมาจากบริษัทยงไทเมทัลเทรดดิ้งจำกัด ได้มีการจัดเวทีเพื่อรับฟังความคิดเห็นจากประชาชน เพื่อขออนุญาตประกอบกิจการโรงงาน ซึ่งประกอบกิจการชุบโลหะด้วยไฟฟ้า หลอมโลหะด้วยเตาหลอมไฟฟ้า และคัดแยกวัสดุที่ไม่ใช้แล้ว ที่ไม่เป็นของเสียอันตรายในพื้นที่ ตำบลหนองบอนแดง อำเภอบ้านบึง เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ชาวบ้านกล่าวว่าการรวมตัวในครั้งนี้ เพื่อต้องการตรวจสอบความเห็นกับทางนายกอบต.หนองบอนแดง เกี่ยวกับการก่อสร้างโรงงานดังกล่าวว่า จะส่งผลกระทบกับชาวบ้านอย่างไรบ้าง และทำไมไม่แจ้งให้ชาวบ้านได้รับทราบ ที่สำคัญประชาคมจะก่อสร้างโรงงานที่หนึ่งแต่จะไปสร้างโรงงานอีกที่หนึ่ง โดยชาวบ้านในพื้นที่ไม่รู้เรื่อง หรือชาวบ้านรู้น้อยมาก นอกจากนี้การรวมตัวของชาวบ้านคือ ต้องการคัดค้านการก่อสร้างโรงงานดังกล่าว เนื่องจากมีผลกระทบ2พื้นที่ คือตำบลหนองบอนแดง และตำบลหนองขยาด